หลอนทุกคืน ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง มีศาลไม้เก่าแก่ตั้งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ริมคลอง ศาลนี้เป็นที่เคารพบูชาของคนในชุมชนมานานหลายสิบปี แม้ศาลจะทรุดโทรม แต่ไม่มีใครกล้าแตะต้องหรือเคลื่อนย้าย เพราะชาวบ้านเชื่อว่าในศาลนี้มี เจ้าแม่กาหลงสถิตอยู่ เจ้าแม่กาหลงเป็นวิญญาณผู้หญิงที่มีอำนาจและศักดิ์สิทธิ์ ใครที่มาไหว้ขอพร มักได้รับโชคดี โดยเฉพาะเรื่องความรักและการตั้งครรภ์ แต่หากใครลบหลู่หรือทำให้ท่านไม่พอใจ ชีวิตของผู้นั้นจะพบกับเคราะห์ร้าย วันหนึ่งเจ้าอาวาสวัดประจำหมู่บ้าน มีความตั้งใจจะสร้างศาลใหม่ที่ใหญ่และสวยงามกว่าเดิม เพื่อให้เหมาะสมกับการบูชา ท่านจึงว่าจ้าง ลุงปื๊ด ช่างไม้ในหมู่บ้านให้รื้อศาลเก่าและสร้างศาลใหม่ แค่ศาลไม้เก่าๆจะน่ากลัวอะไรกัน ผมจะรื้อให้เรียบร้อยในสองวัน ลุงปื๊ดพูดอย่างมั่นใจ แม้ชาวบ้านหลายคนพยายามเตือนว่าอย่ารื้อศาลโดยไม่ขอขมา แต่ลุงปื๊ดกลับหัวเราะและบอกว่า ผีไม่มีจริงหรอก นี่มันยุคไหนแล้ว คืนแรกหลังจากเริ่มรื้อศาล ลุงปื๊ดฝันเห็นผู้หญิงในชุดไทยสีดำ นั่งอยู่ใต้ต้นโพ เธอจ้องมาที่เขาด้วยสายตาแข็งกร้าวและพูดว่า อย่ายุ่งกับบ้านของฉัน ถ้ายังดื้อดึง ชีวิตของแกจะไม่รอด ลุงปื๊ดสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว แต่เขาเลือกที่จะไม่สนใจ เพราะคิดว่าความฝันนั้นเป็นเพียงภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า วันถัดมา ขณะที่ลุงปื๊ดทำงาน เสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นรอบตัว เสียงคล้ายคนเดินวนอยู่ใต้ต้นโพ แม้ไม่มีใครอยู่ใกล้ เมื่อกลับถึงบ้านในตอนเย็น เขาพบว่ามีรอยเท้าผู้หญิงเปื้อนโคลนเดินวนรอบบ้านของเขา ใครมาเล่นพิเรนมาทำอะไรแบบนี้ เขาพึมพำและเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ วันถัดมา ขณะที่ลุงปื๊ดทำงาน เสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นรอบตัว เสียงคล้ายคนเดินวนอยู่ใต้ต้นโพ แม้ไม่มีใครอยู่ใกล้ เมื่อกลับถึงบ้านในตอนเย็น เขาพบว่ามีรอยเท้าผู้หญิงเปื้อนโคลนเดินวนรอบบ้านของเขา ใครมาเล่นพิเรนมาทำอะไรแบบนี้ เขาพึมพำและเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ วันรุ่งขึ้น ลุงปื๊ดเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ป้าแก้วฟัง คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านฟัง ป้าแก้วฟังอย่างตกใจและรีบบอกว่า นี่ลือไปลบหลู่เจ้าแม่กาหลงเข้าแล้ว วิญญาณของท่านเฝ้าศาลมานาน ถ้าไม่รีบขอขมา ท่านอาจจะเล่นงานลือหนักกว่านี้ ป้าแก้วเล่าเพิ่มเติมว่า เจ้าแม่กาหลงเคยเป็นหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายใต้ต้นโพ วิญญาณของเธอจึงกลายเป็นผู้ปกป้องพื้นที่นี้ ในเย็นวันนั้น ลุงปื้อตัดสินใจไปขอขมาที่ต้นโพ เขานำธูปเก้าดอก และพวงมาลัยมาขอขมา ผมขอโทษ ถ้าทำอะไรผิดพลาด ขอให้เจ้าแม่ยกโทษให้ แต่ในคืนนั้นเอง เสียงร้องไห้ของผู้หญิงกลับดังขึ้นในบ้านของเขาอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ และเสียงกระซิบแปลกๆดังวงเวียนในหัวเขา เจ้าอาวาสตัดสินใจทำพิธีบวงสรวงครั้งใหญ่ โดยเชิญชาวบ้านมาร่วมถวายของเซ่นไหว้ มีทั้งอาหาร ดอกไม้ และน้ำแดง ขณะทำพิธี ลมแรงพัดผ่านต้นโพจนใบไม้ร่วงลงมาเป็นจำนวนมาก เจ้าอาวาสกล่าวว่า เจ้าแม่คงยังไม่พอใจ เราต้องตั้งศาลใหม่ให้เสร็จโดยเร็ว หลังจากสร้างศาลใหม่เสร็จ เจ้าอาวาสและชาวบ้านร่วมกันทำพิธีอัญเชิญเจ้าแม่กาหลงเข้าสู่ศาลใหม่ ในคืนวันพระใหญ่ ชาวบ้านทุกคนรวมตัวกันจุดธูปไหว้ ทันทีที่พิธีเสร็จสิ้น บรรยากาศรอบต้นโพกลับมาสงบ และไม่มีใครได้ยินเสียงหลอนอีก หลังจากตั้งศาลใหม่ ชาวบ้านยังคงนำของมาเซ่นไหว้เจ้าแม่กาหลงอย่างต่อเนื่อง แม้ความหลอนจะจางหายไป แต่ในคืนเดือนดับ บางคนเล่าว่าเห็นผู้หญิงในชุดไทยนั่งอยู่ใต้ต้นโพ ราวกับเฝ้าดูบ้านหลังใหม่ของเธอ จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องผีเฝ้าศาล ฝากทุกคนกดไลค์ คอมเมนต์ใต้คลิป และฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ